อธิบดีกรมการปกครองเข้าตรวจเยี่ยมสำนักบริหารการทะเบียนคลองเก้าอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี วันศุกร์ที่สิงหาคม สองห้าหกแปด เวลา สิบสี่นาฬิกานายนิรัตน์ สิทธิพงษ์ถาวรอธิบดีกรมการปกครอง ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมและมอบแนวทางการปฏิบัติงาน เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้บริหารข้าราชการและบุคลากรของสำนักบริหารการทะเบียนโดยมีนายสุพล สยามบุญนันท์ผู้อำนวยการสำนักบริหาร การทะเบียน นายวีนัท ศรีสุขผู้เชี่ยวชาญด้านสัญชาติและทะเบียนบุคคลผู้ไม่มีสัญชาติไทย นางสาวสุชาดาคำวงศ์ ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและระบบข้อมูล ผู้อำนวยการส่วนทุกส่วนและบุคลากรของสำนักบริหารการทะเบียนให้การต้อนรับ ในการนี้อธิบดีกรมการปกครอง ได้เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสำนักบริหารการทะเบียน ศาลพระภูมิเจ้าที่และสักการะพระอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าบรมกรมพระยาดำรงราชานุภาพ หลังจากนั้นได้รับฟังบรรยายสรุปและข้อราชการสำคัญของสำนักบริหารการทะเบียน ทั้งนี้อธิบดีกรมการปกครองได้เน้นย้ำความสำคัญในเรื่องการพัฒนาทักษะความรู้ของบุคลากรต้องไม่รู้คนเดียวต้องมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ ที่เกี่ยวข้องให้แก่บุคลากรในสังกัดเพื่อให้เท่าทันสถานการณ์ในยุคดิจิทัล รวมถึงสนับสนุนการปรับเปลี่ยนโครงสร้างอัตรากำลังของบุคลากรในสังกัดสำนักบริหารการทะเบียนเพื่อให้สอดคล้องกับภาระงานในปัจจุบัน